ใครชนะนี่ขึ้นจ่าฝูงเลยครับ ยู สิบหก ครับ เป็นนัดกลางสัปดาห์ครับของ KORAT LEAGUE สองพันยี่สิบสอง เปิดยาวๆของราชสีมาวิทยาลัย ติดผู้เล่นของโรงเรียนกีฬาครับ โอ้มีเสียงนกหวีดครับเป็นฟรีคิกของราชสีมาภาพและเสียงได้ครับตอนนี้นี่สนามนี่แดดนี่เปรี้ยงนะฮะ ต้องลอยเลยโอ้ ข้ามคานครับจังหวะนี้ครับ แหม กีฬาเปิดมาใหม่ครับ ติดจังหวะนี้ แถวสองยิงโอ้ยติดเซฟของราชสีมายังแถวสองได้ยิงอีกโอ้โห สำหรับ KDC กีฬาโคราชมาใหม่อีกแล้วครับเปิดเข้าไป เป็นแถวสองอย่างได้ครับโรงเรียนกีฬา โรงเรียนกีฬาเปิดโด่งโด่งมามองเข้าไป แถวสองเป็นของราชสีมาวิทยาลัยครับโอ้ยังละ โอ้โหโรงเรียนกีฬาเก็บได้อีกแล้วครับ เจอกันบ่อยครับตรงนี้รู้ทางโอ้โหฉลับจังหวะนี้ครับเป็นเตะมุมของโรงเรียนกีฬาครับทางไปครับเมื่อเช้านี้เลยมาช้าครับหลงบ้าน <laughs> มาแล้วครับโรงเรียนกีฬา ยิงอู้ยมาใหม่ครับโรงเรียนกีฬาแทงเข้ามาหมายเลขสิบเอ็ด ล็อกหลบโอ้โหโดนซ้อนมีเสียงนกหวีดโอ้ยฟรีคิกอีกแล้วครับ มหาวิทยาลัยครับต้องตั้งกำแพงกันดีๆแล้วครับตอนนี้ หลอกหมายเลขห้ายิงจังหวะนี้นั่นไงครับโอ้ พูดยังไม่ขาดคำเลยครับโอ้ KDC กีฬาโคราชครับ ออกนำ ราชสีมาวิทยาลัยไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้มาวิทยาลัยอืมไม่ บอลยังไม่ไปไหนยังได้ ยังได้ จะโดนราชสีมาวิทยาลัยโดนกีฬาตัดได้แล้วครับยังได้อยู่ โอ้ยย้อนยิงโอ้ยเข้าซ้ายครับไม่ถนัดครับ ราชสีมาวิทยาลัยครับ เปิดไปหน้าปาตูมองโอ้ย กลายเป็นบอลทุ่มของราชสีมาวิทยาลัยครับ ตรงๆยังได้ครับ เปิดไปแล้วเติมไปแล้ว ตั้งป้อมยิงโอ้ยติดบล็อกของโรงเรียนกีฬา เอาแล้วครับตั้งป้อมอีกครั้งหนึ่งติดโรงเรียนกีฬาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห กำแพงยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้ เข้ามือผู้รักษาประตูของ โรงเรียนกีฬาครับ โอ้โหเล่นสั้นครับจังหวะนี้ครับโรงเรียนกีฬา เปิดเข้ามาหน้าประตูโอ้ยปัดหลุดมือซ้ำ ยังครับบอลยังไม่ออก ราชสีมาวิทยาลัยหัวทีเดียวเลยครับโอ้ เปิดเตะมุมมาโดนติด แถวสอง เอาแล้วครับย้อนได้ไหมราชสีมาวิทยาลัยโอ้บอลยาวไปอีกแล้วครับ กลายเป็นบอลทุ่มของราชสีมา ยังให้เล่นไม่ได้ยิงจังหวะนี้นี่ก็จบแน่นอนแล้ว เปลี่ยนฝั่งไปได้ครับราชสีมาโอ้ยได้อยู่โอ้เอาแล้วครับเป็นฟรีคิกช่วงท้ายครับหวังผลแล้วครับโอ้ย จะมีนาทีบาปอีกไหมครับแม่ช่วงนี้ฟุตบอลโลกแล้วครับ กรรมการยังให้เล่น ตักเข้ามาโอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็น โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับ เอาชนะราชสีมาวิทยาลัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จบการแข่งขัน
โอ้